ตึนแช่ ตึนแช่ สวิงตักปลา ทัด ทัด สมอ โคลี โคลี ตะปูหรือว่าสายยู เทอีพือ เทอีพือ เทปกาว เพนซี เพนซี คีมตัดลวด นี่พอ นี่พอ คีมตัดสายไฟ คอทอกี คอโทกี คีมปากนกแก้ว ทือไรบอ ทือไรบอ ไขควง ซอนกีทือริน ซอนกีทือริน สว่านไฟฟ้า ทบ ทบ เลื่อย ซอนกีทบ ซอนกีทบ เลื่อยไฟฟ้า มังชี มังชี ค้อน แหงมอ แหงมอ ค้อน ซังโดลี ซังโดลี ค้อน มด มด ตะปู นาซามด นาซามด ตะปูเกลียว ซือเพนอ ซือเพนอ ประแจ พ้นถือ พ้นถือ น็อตตัวผู้ นอถือ นอถือ น็อตตัวเมีย ซอนดันกี ชอนดันกี เครื่องตัด ชอนกกกี ชอนกกกี เครื่องดัด ยงจอบกี ยงจอบกี เครื่องเชื่อม ยางดงอี ยางดงอี ถังน้ำ คอนเซนทือ คอนเซนทือ เต้ารับ พึ่นลอกือ พึ่นลอกือ ปลั๊ก ซือวิซี่ ซือวิซี่ สวิตช์ ชากอบดึง ชากอบดึง ไฟทำงาน ชน ชน แปรง ชิปเก ชิปเก ที่คีบ กึนเก กึนเก สิ่ว สเวจีเล สเวจีเล ชะแลง โนรูบันมดโปบี ชะแลง คือราอินดอ คือราอินดอ เครื่องเจือ ยอนซักกี ยอนซักกี เครื่องเจือ